สถานการณ์ความรักของผู้ที่มารับชมแรนดอมนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ โอ้ใบแรกตกมาเลยเนาะ โอเค เขามองคุณนะคะว่าตอนนี้ คือคุณน่ะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง แล้วเขาดู คุณแล้วอะคุณมีความเป็นเสือเป็นสิงห์อะ อยู่ในนั้นเนาะอยู่ในตัวที่ผ่านมาคุณน่ะใจดีกับเขาอะเสมอ แล้วถ้าเวลาคุณดุมาเขาเป็นเพียงแค่แกะน้อยนะ เป็นแกะน้อยวัวน้อยอยู่ในกำมือ ของคุณ เขาจะไม่กล้าหือเวลาคุณดุแล้วเขาคิดถึงคุณมากคุณเห็น infinity ตรงนี้ไหม และคุณก็คิดเขาถึงเขามากด้วยเช่นกันถึงคุณจะปฏิเสธหนักแน่นก็ตาม แต่เห็นไหมคะ สร้อยหัวใจ คุณก็ยัง คิดถึงเขาและเขาก็ยังคิดถึงคุณเขาหรือคุณอาจจะชอบใส่นาฬิกาหรือใส่กำไลไว้ที่ข้อแขนข้อมือนะคะ ตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะ ดูมีความสุขโสดสวยรวยเสน่ห์หล่อเท่ เสน่ห์ล้นนะคะไม่มีเขา คุณก็อยู่ได้สบายๆนะคะอาจจะเลี้ยงนก เลี้ยงสัตว์ไป มีอยู่กับพืชสวนไร่นาหรืออาจจะ มีมรดกมีเงินทองรู้สึกแบบว่า คุณได้ใช้ชีวิตอะคุณได้ใช้เงินอะ ได้ใช้เงินคนเดียวสุขสบายมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้เขาคิดถึงคุณมากเลยเห็นไหมถ้วยที่วางเนี้ยเขาก็ไม่สนใจนะเขาจับแค่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็คิดเขาพยายามไม่มองถ้วยใบนี้นะก็คือคุณอะเขาพยายามไม่มองนะ แต่เขาก็อดที่จะคิดถึงไม่ได้เนาะ ยังไงเขาก็ยังคิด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 นะ เขาคิดถึงความใส่ใจเห็นไหมมือถ้วยที่รองถ้วยใบเนี้ย ความใส่ใจที่คุณเคยทำให้กับเขาอะ เนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเขาอยากจะมาคืนดีกับคุณ มาก็อยู่ข้างหน้าข้างหลังนั้นแล้วอะดอกไม้ก็เตรียมแล้วอะเหลือแต่ว่าเขาจะลุกออกจากเก้าอี้เมื่อไหร่นะคะ โอ้ยไม่ต้องคิดมากแล้วพ่อคุณแม่คุณเอ้ยเห็นไหมโอ้ยมัวแต่คิดเนี่ย ไม่ต้องมางอละเชิดเชิดเอาใหม่ดีกว่าเนาะโอ้ มัวแต่คิดแบบนี้ก็ไม่ต้องมา นี่ไง <laughs> เห็นไหมนกก็มากากาเนี่ยโอ้ยส่วนคุณยังไงคะ โอ้ยมีความสุข ตอนนี้มีความสุขแล้วแต่เขายังไงคะคิดมากนะคะ คิดคิดคิดถ้าเขาไปมีใครนะก็อีก้ากาเนี่ยคอยว่าคุณนะแต่ปอนว่าไม่ใช่ มือที่สามหรอกอันเนี้ยคือน่าจะเป็นที่แบบเห็นไหม รีบมาสิมาหาคนที่ตื่นรู้แล้วคนที่รอคุณมีความสุขอยู่ขนาดเนี้ยหรือบางคนอาจไม่รอคุณตื่นรู้แล้วอะอยู่แบบไม่มี แกแล้วเขาสบายขนาดไหนเนี่ยไปสิไปหาเขาสิอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้บ้าอย่างเงี้ย <laughs> นี่ไง คุณตื่นรู้แล้ว นะคะ เขายังไม่ตื่นรู้เห็นไหม ยืนยันว่าคุณตื่นรู้แล้ว คุณมีความสุข คุณเป็นอิสระแล้ว จิตวิญญาณคุณได้โลดแล่นเป็นอิสระนะคะ โอ้ ตอนนี้ก็เหลือแต่เขาแล้วแหละนะ จะตื่นรู้ได้เมื่อไหร่ใช่ไหมโอ้เพราะว่าคุณดูมีความสุขมากนะคะ โอ้คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน อยู่ร่วมกันนานกันมาก่อน10 ปีขึ้นไป 7-8 ปีขึ้นไปได้นะคะ คือนานอะ มี feel ที่นานแบบเคยเลี้ยงน้องหมาด้วยกัน มีลูกด้วยกันอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรืออาจจะคนที่ อาจจะเคย วางแผนที่จะสร้างครอบครัวกัน เอาง่ายๆ ต่อให้ไม่แต่งงานกันก็อยู่กัน feel ครอบครัวแล้วอะ เขาคิดถึงคุณมากนะ แต่เป็นพลังงานที่ช้าเนาะ เป็นพลังงานที่ช้า คอยส่องดูคุณด้วย บางทีคุณอาจจะเห็นไหมคิดแล้วก็ส่องมองคุณ ช้านะ ดูสิหนวดเฟิ้มเลย ช้าไม่ช้าคุณดูหนวดเขา ต้องจากกันไป สักพักใหญ่ๆ1 ปีขึ้นไปได้แล้วนะ4 ปี2 ปี1 ปีได้ คือมันต้องพลังงานจากกันไปก็นานจนคุณเป็นพลังงานนี้แล้วอะที่แบบฉันไม่มีแกฉันก็อยู่ได้จนคุณตื่นรู้แล้วอะ1 ปีขึ้นไปอะ โอ๊ยจะทำยังไงดีล่ะ จะออกจะอยากจะกลับมา ก็มีเนี่ยมาคอยขนาบข้างอยู่อะไปลากหมาตัวนั้นมาแล้วอะอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ยังไงก็ลืมไม่ได้ดูดิสี่ดาบสำรับนี้ยังไงคะเรียงร้อยหัวใจมากเลย เจ็บปวด แต่ออกไปไหนไม่ได้ วังวนกักหัวใจไว้ตรงนี้ แต่ไม่สามารถออกจากรังนี้ไปได้ ด้ายแดงก็ยังพันธนาการไว้นะคะ อยากจะมาก็มาไม่ได้เนาะ แต่ The Wheel of Fortune มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ดูซิเปลี่ยนแปลงยังไงเอ่ย เปลี่ยนแปลงยังไงคะ โอ้โห10 ถ้วย เปลี่ยนแปลงว่าเขาจะกลับมาหาครอบครัว อยากจะ กลับมามีความสุขกับครอบครัวอีกครั้ง ดูสิ10 เหรียญก็ออก10 ถ้วยก็ออกอะเปลี่ยนแปลงที่จะกลับมามีความสุขกับครอบครัวมาหาครอบครัวตอนเนี้ย ต่อให้เขา ดูมีความสุขนะ อยากบอกเลยว่า ต่อให้เขาสนุกสนานยังไงก็ตามอะ เขาร้อนนะร้อนรนมาก เขาไม่ได้มีความสุขค่ะ ดูสิเทียบกับคุณพลังงานอะ มีความสุขฉ่ำค่ะใช้เงินคนเดียวสบายค่ะอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยเลิศ ดูสิแล้วโอ้โหมองมายังไงคะคุณมีชื่อเสียงอ่ะคุณดูดีคุณดูเลิศ เลิศเฟอร์ดูสิไฟลุกตั้งแต่ไม่มีเขาเนี่ยคุณดูดีขึ้นฉ่ำมากเนาะโอ้เลิศไฟลุกเลย คุณโดดเด่นน่ะคุณแต่งตัวหันมาแต่งตัวรักตัวเองแล้วคุณอะไรก็ดีๆมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วไอ้คน เนี้ยก็พยายามสอดส่องคุณแบบลับๆนะไอ้คนที่อยู่กับแม้กระทั่งตอนอยู่กับคุณน่ะเขาก็จะทำตัวเหมือนแบบมีลับลมคมในตลอดเวลานะ ทำตัวมีความลับตลอดเวลานะ แต่ตอนเนี้ยถ้าเขาไปมีคนอื่นนะเขาก็จะทำตัวมีความลับลับๆล่อๆกับคุณ ต้องคอย เจอปาก อีกาในของใครอีกคนถ้าเขาไปเลือกอีกคนนะ นั่นแหละต้องคอยหลบๆซ่อนๆจากนางปากปลาร้าในปากปีจอ <laughs> ที่จะโดนด่าอะไรเงี้ย โอ้ย เลิศเฟอร์อ่ะ justice นะคะ justice คือเขารู้นะที่เขาทำอ่ะมันไม่ดีอ่ะ มันก็ ยุติธรรมแล้วไงต่อให้เขายิ้มนะแต่ยังไงคะดูภาพเบื้องหลังสิโหเขาหม่นหมองมาก มันเหมือนเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมเลยนะเนี่ยเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมเลยนะคะ ต่อให้เนี่ยตรงกันเลยนะต่อให้ยิ้มยังไงร้อนเป็นไฟยิ้มยังไงแต่ความจริงหม่นหมอง ไม่ได้มีความสุขเลยค่ะ โอ้ Hanged Man ส่องดูแล้วก็โอ้ยส่องดูครอบครัวส่องดู คนรักเก่าของฉันแล้วจะออกมายังไงดีเนาะ ส่องแล้วก็มาห้อยหัวมาเครียดนะคะ โอ้เครียดแล้วยังไงต่อ เครียดแล้วอยากกลับไง แต่มันช้าดูสิมันเดินเอามันไม่รู้จะทำยังไง ทำไมอ่ะทำไมมันถึงช้าล่ะ โอ้ นี่ไง อยากเดินมาหาไหนไหมคนที่มีความมั่นคงคนที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ย ความมั่นคงของเขาอยู่ตรงนี้นะ ตอนอยู่กับคุณมันสนุกสนานเหลือเกินต่อให้เจอเรื่องอะไรมาความจริงอ่ะ มันก็มีความสนุกสนานอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลยอ่ะ เนี่ยส่องส่องจังส่องจริงส่องจริงส่องจังโอ้ ส่องแล้วเห็นคุณเฮ้ยทำไมมีเสน่ห์อย่างเลยวะ โอ้คุณอาจจะเลี้ยงแมวดำก็ได้นะเนี่ยหรือเขาก็ได้ อยากจะบอกว่าตอนนี้ต่อให้เขามีใครก็เหมือนเขาอยู่คนเดียวนะหรือเขาอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ โอ้ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะคะแบบหายไปนานเลย แต่เขาเล็งแล้วแหละว่าเขาจะกลับมาหาคุณเล็งละเนาะถ้าพลังงานนี้เป็นของคุณก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวปอนพยายามจะ มาลงให้บ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ